อีฟานอาเมดผู้ชนะเลิศเหรียญทอง ไอ ไอ ที มาดรัสจากเมืองทริปลิเคนเขาอาศัยอยู่ที่เมืองเชนไนกับเพื่อนๆมีแม่เป็นสารวัตรตำรวจชื่อปราวินาบีกุมเขามีความสัมพันธ์กับอัชนากฤษณามุตีซึ่งกำลังทำปริญญาเอกของเธอในเดลีและได้ผูกมิตรกับทนายความรุ่นเยาว์ชื่อปรารถนารามัน อีฟานเข้าร่วมการสัมภาษณ์งานไม่สำเร็จในขณะที่ทำงานพาร์ทไทม์กับโรงงานน้ำหอมอีฟานเบื่อหน่ายกับการถูกซักถามเกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนาของเขาระหว่างการสัมภาษณ์จึงตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจน้ำหอมแบบเต็มเวลาซึ่งนำโดยปิรุมัลและคราชคิยานลูกชายของเขาเขาไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆในประเทศเพื่อซื้อสารเคมีมาทำน้ำหอม ระหว่างทางกลับจากไฮเดราบัดอีฟานทำมือถือหายด้วยความผิดหวังที่เขาอาจพลาดเที่ยวบินไปเชนไนอีฟานจึงเผลอขู่เจ้าหน้าที่สนามบินว่าเขาจะวางระเบิดซึ่งนำไปสู่การจับกุมแต่ได้รับการปล่อยตัวและไปถึงเมืองเชนไนได้ ต่อมาพบโทรศัพท์เครื่องเดียวกันในที่เกิดเหตุระเบิดในไฮเดราบัดและอีฟานถูกจับอีกครั้งโดยเขาถูกควบคุมตัวภายใต้คำสั่งของที่ปรึกษา เอ็น ไอ เอ อาร์ เจ เดวานและถูกสอบปากคำโดยอนิชากูเรชีเจ้าหน้าที่ของ เอ็น ไอ เอ และกุณาเชคาเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับล่าง เชื่อกันว่าอีฟานเป็นผู้ก่อการร้ายที่เป็นที่ต้องการตัวมากที่สุดขนานนามว่าอาบูบากูอับดุลลาอีฟานถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ก่อการร้ายและถูกมองว่าเป็นปีศาจที่จุติมาโดยการพิจารณาคดีของสื่อ เขาถูกทรมานภายใต้การควบคุมตัวของตำรวจอีฟานรอดพ้นจากการควบคุมตัวของตำรวจและพบว่าปราวินาบีกุมแม่ของเขาเสียชีวิตส่งผลให้อีฟานเสียหายยับเยิน เขาหนีตำรวจอีกครั้งและได้พบกับริยาดลูกชายของดรซาซีเขาเกลี้ยกล่อมอีฟานให้มากับเขาเขาก็ตุ้นให้อีฟานสร้างแก๊สเซอรินเพื่อยุติการโจมตีของผู้ก่อการร้าย อีฟานทำเช่นนั้นเมื่อดรซาซีไปเยี่ยมโรงงานก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นและพยายามจะหยุดเขาแต่ถูกริยาดฆ่าอย่างไร้ความปราณีโดยใช้แก๊สซารินอนิชาไปถึงที่นั่นเพื่อจับกลุ่มอีฟาและริยาดแต่ถูกยิงโดยคาติคิยานซึ่งถูกเปิดเผยว่าเป็นอาบูบักูอับดุลลาตัวจริง เมื่อมีการคิดค้นการเปิดใช้งานระเบิดอาบูปักกูเปิดใช้งานระเบิดและบอกให้ลูกน้องของเขาฆ่าอีฟานเนื่องจากอีฟานหมดประโยชน์แล้วในตอนนี้แต่เขาก็เอาชนะและฆ่าลูกน้องได้ อัคนาซึ่งถูกเปิดเผยว่าเป็นตำรวจมาถึงโรงงานและจัดการริยาดส่วนอีฟานก็สังหารอาบูปักกูอับดุลลา กูนาชีคาและเจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมรอบโรงงานภายใต้คำสั่งของอาเจเดวานและรัฐบาลได้ยิงขีปนาวุธทางทหาร อาชนาพยายามเกลี้ยกล่อมอีฟานให้ออกจากโรงงานในขณะที่โรงงานกำลังจะถูกทำลาย แต่อีฟานปฏิเสธในขณะที่เขาต้องการหยุดการทำงานของแก๊สซารีน โรงงานถูกทำลายโดยขีปนาวุธดูเหมือนว่าจะฆ่าอีฟาน อาเจดีวานแสดงความยินดีกับการป้องกันการโจมตีด้วยแก๊ส โดยภายหลังเปิดเผยว่าอีฟานเป็นเจ้าหน้าที่ของ เอ็น ไอ เอ และการดำเนินการทั้งหมดนั้นวางแผนโดยอาเจเดวานซึ่งรู้กันเพียงไม่กี่คนเท่านั้น เขาพบเจ้าหน้าที่ที่มีพื้นฐานด้านวิศวกรรมเคมี และตั้งชื่อเขาว่าอีฟานอาเมดเพื่อล้างประวัติของเขา ด้วยความช่วยเหลือของอาชนา อีฟานกำจัดอาชาบวิศวกรเคมีของอาบูบักกูอับดุลลาเพื่อหลอกล่ออับดุลลา และยังเปิดเผยว่าอีฟานรอดพ้นจากการระเบิดจริงๆ และอยู่ในภารกิจอื่นที่ชื่อของเขาถูกเปิดเผยว่าไฟซาล อิบราฮิม ราซิส